อาจารย์ซูมตรงไหนอะ ซูมตรงไหนอะ เฮ้ยกลางโลกเป็นคนถ่ายอะไรมั้ง เอิร์ธยิง เริ่มไม่มาแล้ว
เฮ้ยสไลด์ตามดิ
ยิงเอิร์ธ
ตาม เฮ้ย ไม่รุ่นเราอ่ะกี่นาที
อ๋อครึ่งชั่วโมงรู้สึก
ฮะ
ครึ่งหรือ25นี่แหละ
เลยเหรอ
อย่าเข้าไปลึกเกิน
เฮ้ยสไลด์ตามดิขวัญ
เอิร์ธปีกันก่อนปีนู่น
เฮ้ยสไลด์
เฮ้ยรอบอลมิน มิน มิน
ได้ต่อบอลไปดิ หนีไปเลยเดม เร็วกว่านี้เนี่ย
เข้าในสนามแล้วค่ะ คุณพงษ์ค่ะ
เอิร์ธยิงเสาอื่นบ้างยิงบอลยิงบอลไม่ต้องยิงมาก
นิดเดียว ได้
เฮ้ยต่อบอลไปดิไปดิ ไปเลยไปเลย
เลยได้ไงสนาม
ไอออนอย่าเข้าไปใกล้เขา
เปลี่ยนข้างแล้วมันก็ยังวน
เฮ้ยฟูมหน่อยดิฟูมไปดิ
ให้เขาก่อน
อาจารย์เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวพอม.1 จบ
กูเล่นเรียงลำดับ
เรียงให้หมดไป
เพราะว่ารู้ว่ากูมีไอ้นั่น3ตัวมี3ตัว
ทำอะไรก็แดดนะคะ
รอมึง มึงเห็นน้องฟารีดาวิ่งมากูไม่อยากจะโชว์เห็นน้องค่ะวิ่งมากูตลก
ตัวไหนวะ
ฝั่งนู้นนะเบอร์2เห็นแล้วกูขับ
เป็นอิสลามเหรอ
เก็บบอลเก็บบอลตาดิไอ้นี่ตองวันน่ะ
ตัวเป็นไงนะ
เนี้ยบ้านนอกเนี้ยบ้านเก่าตอนสมัยกูอยู่บ้านเก่า สีแดงได้ เฮ้ยดูกรรมดูมือดิดูมือกรรมการ ตั้งแต่เรียนมาดูมือกรรมการมือ
น้องคนนั้นเขาเป็นใคร
ไหน
เป็นกรรมการ จริง
แต่มันโหดมาก
มันรู้เรื่องเหรอ
ใครฝึกให้มันเป็นกรรมการวะ ประมาณนั้นแต่แบบสิ่งดีมาก มันก็ไม่มีแดดนะ แกจะกางกันทำไมเนี่ย ไปเลยคนเดียวอ่ะ เป็นคนที่ยิงได้หักข้อมือ ดีม ไม่ดูแม่มากเลย ขยับไปขยับไปขยับเข้า
น้ำมันเติมมาจากข้างล่าง
ว่ายังไง
มาเลย
เดี๋ยวมา